วันเกษียณเวียนผ่านผัน วันแห่งความภาคภูมิใจ วันที่จะได้หยุดพักสำหรับข้าราชการ ผู้ซึ่งใช้เวลากว่าค่อนชีวิต ปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ ครองตน ครองคน ครองงาน มาได้อย่างไม่มีข้อบกพร่อง เป็นวันเวลาแห่งเกียรติยศ ศักดิ์ศรี และความภาคภูมิใจ ซึ่งจะเป็นรางวัลชิ้นสำคัญของชีวิต ให้หวนรำลึกถึงได้อย่างสมภาคภูมิ ในปีนี้ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษได้มีโอกาสตอบแทนคุณงามความดีของผู้ที่เป็นกำลังสำคัญในความเจริญก้าวหน้าของวิทยาลัยด้วยดีเสมอมา ตลอดอายุราชการของทุกท่านได้ทำหน้าที่ในส่วนที่รับผิดชอบด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจจนเกิดผลสำเร็จเป็นคุณูปการอย่างใหญ่หลวง ควรค่าแก่การยกย่องเชิดชูจำนวน 6 ท่าน ดังนี้ 1. ท่านผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ดร.อรัญ สิงห์คำ 2. ท่านรองผู้อำนวยการอภิสิทธิ์เลขาตระกูล 3. คุณครูนครชัยพิมพ์สอน ครูชำนาญการพิเศษ 4. คุณครูภัทรพิชา วรพิมพ์รัตน์ ครูชำนาญการพิเศษ 5. คุณครูเจนศักดิ์รัตนลำ ครูชำนาญการ และ 6. คุณเจือ วงทวี ลูกจ้างประจำ ในวันนี้จึงเป็นเวลาที่จะแสดงให้เห็นถึงคุณค่าศักดิ์ศรีของผู้เกษียณอายุราชการทั้ง 6 ท่านของพวกเราที่มาร่วมในการแสดงมุทิตาจิตพร้อมเพรียงกัน ณ สถานที่แห่งนี้ท่านผู้อำนวยการอรัญ สิงห์คำ เกิดเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2503 ท่านเป็นศิษย์เก่าเกษตรศรีสะเกษในระดับปวส ก่อนจะสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และระดับปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เริ่มรับราชการในตำแหน่งครูที่วิทยาลัยเกษตรกรรมอุบลราชธานีเมื่อปี 2525 เปลี่ยนสายงานเป็นฝ่ายบริหาร ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยนาทเมื่อปี 2549 และในปี 2553 ก็ขึ้นสู่ตำแหน่งผู้อำนวยการที่วิทยาลัยการอาชีพท่าตูม ก่อนจะย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษเมื่อปี 2556 จนเกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ด้วยแนวทางที่ยึดถือมาตลอดชีวิตการรับราชการที่ว่าเกิดมาต้องทดแทนคุณแผ่นดิน ท่านพิสูจน์ให้เห็นด้วยการครองตน ครองคน ครองงานมาได้อย่างงดงาม เป็นแบบอย่างที่ดี ผลงานที่ภาคภูมิใจคือ การบริหารสถานศึกษาได้รับรางวัลพระราชทานถึง2 ครั้ง ทั้งที่วิทยาลัยการอาชีพท่าตูม และที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษแห่งนี้ล้วนเป็นสิ่งที่น่ายกย่องเชิดชูสำหรับบุคคลสำคัญในวันนี้ ท่านผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ดร.อรัญ สิงห์คำ ท่านรองผู้อำนวยการอภิสิทธิ์เลขาตระกูล เกิดเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2503 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตเทเวศ และระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม เริ่มรับราชการครั้งแรกในตำแหน่งครูเมื่อพ.ศ. 2534 ที่วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม ต่อมาเมื่อปี 2556 ได้เข้าสู่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพบ้านลาดและวิทยาลัยเทคนิคเพชรบุรีตามลำดับ และได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษในปี 2560 จนเกษียณอายุราชการในตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ จากปรัชญาชีวิตที่ว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด และด้วยบทบาทหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา ท่านเป็นกลจักรสำคัญในการสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับการพัฒนาคุณภาพของลูกศิษย์ไม่ว่าจะเป็นงานกิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมอกท.หรือภาระงานอื่นใด จะเห็นท่านปฏิบัติงานด้วยความเอาใจใส่ ดูแลอย่างใกล้ชิด สร้างขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ร่วมงานทุกคน จนงานต่างๆสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ผลงานของท่านจะได้รับการสานต่อให้วิทยาลัยของเราเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านรองผู้อำนวยการอภิสิทธิ์เลขาตระกูล หากจะวัดผลงานของการบริหาร อยู่ที่การพัฒนาคนพัฒนางานแล้ว ผลงานของผู้บริหารทั้งสองท่านในวันนี้ เป็นเครื่องประจักษ์ให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน สร้างผลงานที่มีประโยชน์แก่วิทยาลัยเป็นอย่างมาก ตามหน้าที่ความรับผิดชอบของท่าน อย่างสมภาคภูมิ สมศักดิ์ศรี ความเป็นผู้บริหารมืออาชีพอย่างแท้จริง ท่านผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ดร.อรัญ สิงห์คำ และท่านรองผู้อำนวยการอภิสิทธิ์เลขาตระกูล คุณครูนครชัยพิมพ์สอน เกิดเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2503 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น และระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยศิลปากร เข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อปี 2526 ณ วิทยาลัยเกษตรกรรมร้อยเอ็ด ต่อมาเมื่อปี 2539 ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษจนถึงเกษียณอายุราชการ ในตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ หัวหน้าแผนกวิชาบริหารธุรกิจ ท่านเป็นแบบอย่างของการทำงานที่สุขุมรอบคอบ มีมนุษยสัมพันธ์ จริงจังจริงใจ เป็นกำลังหลักในการพัฒนาความเจริญก้าวหน้าด้านวิชาการ ความสวยงามทันสมัยของอาคารเรียน ความร่มรื่นของอาณาบริเวณของแผนกวิชาบริหารธุรกิจ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษล้วนแต่เป็นผลงานของท่านให้เป็นที่กล่าวขานสืบต่อไปอีกนานแสนนาน คุณครูนครชัยพิมพ์สอน คุณครูภัทรพิชา วรพิมพ์รัตน์ เกิดเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2503 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง และปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ รับราชการครั้งแรกที่วิทยาลัยเกษตรกรรมขอนแก่นในปี 2538 ต่อมาในปี 2542 ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษจนเกษียณอายุราชการ ในตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ แผนกวิชาบริหารธุรกิจ ด้วยแนวคิดในการทำงานที่ว่า ทำงานด้วยความตั้งใจและอดทน ท่านได้ใช้เวลาเกือบ 30 ปีในการพิสูจน์ให้เห็นถึงความเป็นครูที่ดีสั่งสอนศิษย์อย่างเต็มกำลังความสามารถ เป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของแผนกวิชาบริหารธุรกิจของเกษตรศรีสะเกษในการผลิตกำลังคนในสาขาวิชาการบัญชีได้อย่างน่าชื่นชม นับเป็นแบบอย่างของการทำงานอย่างมีความสุขและทำอย่างเต็มที่สำหรับพวกเราทุกคนจะได้ชื่นชมและรำลึกถึงคุณครูภัทรพิชาวรพิมพ์รัตน์ คุณครูเจนศักดิ์รัตนลำเกิดเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2502 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูสุรินทร์และระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี รับราชการครั้งแรกที่วิทยาลัยเกษตรกรรมศรีสะเกษในปีพ.ศ. 2525 ปฏิบัติหน้าที่ความเป็นครูที่นี่ที่เดียวด้วยระยะเวลากว่า 38 ปีจนเกษียณอายุราชการในปีนี้ ในตำแหน่ง ครูชำนาญการแผนกวิชาประมง ภาพของครูผู้สอนร่างเล็กพูดน้อยแต่มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังสั่งสอนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติให้แก่ลูกศิษย์อันเป็นที่รักบริเวณบ่อปลาของวิทยาลัยทั้งการปล่อยปลาการให้อาหารปลาการลากอวนหว่านแหเป็นสิ่งที่เจนตาพวกเรามาโดยตลอดถึงการปฏิบัติหน้าที่อันเข้มแข็งของท่านได้เป็นอย่างดี ท่านเป็นครูผู้สอนที่เป็นส่วนสำคัญของการสร้างสรรค์แผนกวิชาประมงเกษตรศรีสะเกษให้เจริญก้าวหน้าอย่างที่เห็นในทุกวันนี้สั่งสอนลูกศิษย์มากหน้าหลายตาให้เป็นกำลังสำคัญด้านการประมงของประเทศนับเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาวเกษตรศรีสะเกษอย่างแท้จริง คุณครูเจนศักดิ์รัตนลำ หากจะให้คำนิยามของคำว่าครูดีครูแท้ด้วยคำว่ามุ่งมั่นจริงใจให้ความรู้เต็มเปี่ยมไปด้วยจรรยาแห่งความเป็นครูแล้ว ทั้งสามท่านเป็นตัวอย่างของครูที่ทำหน้าที่สั่งสอนศิษย์ให้ประสบความสำเร็จมานับไม่ถ้วน เป็นครูผู้มุ่งมั่นสร้างศิษย์เกษตร ครูผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเกษตรศรีสะเกษ ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของความเป็นครู บรรลุเป้าหมายในการครองตนและการครองเรือน เพียบพร้อมทั้งคุณธรรม จริยธรรม อย่างเต็มภาคภูมิ คุณเจือวงทวี เกิดเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2503 เริ่มเข้ารับราชการในตำแหน่งลูกจ้างประจำ เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2532 จนเกษียณราชการในตำแหน่งพนักงานขับรถยนต์ ผลงานของท่านในการทำงานให้แผนกวิชาสัตวศาสตร์มาอย่างยาวนาน เป็นเครื่องพิสูจน์คติประจำใจที่ว่า ขยัน อดทน และซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงาน ทำให้ท่านสามารถเดินทางมาถึงวันเกษียณอายุราชการได้อย่างภาคภูมิใจ บุคลากรอันทรงคุณค่าของเรา คุณเจือวงทวี ความภาคภูมิใจในวันนี้ของปูชนียบุคคลทั้ง 6 ท่าน จึงเป็นผลของการเป็นข้าราชการข้าแห่งราชาที่ทรงคุณค่า สมแก่ศักดิ์ศรีที่พวกเราจะยกย่องชมเชย จารึกไว้ในประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษและตราตรึงไว้ในจิตใจพวกเราชาวเกษตรศรีสะเกษทุกคน ตราบนานเท่านาน ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง จงคุ้มครองท่านมีสุข หาใครเหมือน เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์ ขอวิงวอนคุณพระศรีที่เรืองฤทธิ์ เนรมิตพรชัยให้รักษา อัญเชิญองค์พระพิรุณเรืองศักดา น้อมพรมาแด่ท่านผู้เกษียณเทิน
เขาไม่อาจขวางสายทางเที่ยงธรรมได้ ความหวังยังพริ้งพราย เก่าตายมีใหม่เสริม ชีวิตที่ผ่านพบมีลบย่อมมีเพิ่ มขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ ขอเพียงให้เหมือนเดิม กำลังใจ